สามสัญญาณอันตรายที่คุณอาจจะเจอสมัสมภาระเช็คบินย้อนหลังได้ข้อหนึ่งถ้าวันนี้นะคะคุณรับราย แนะนำถูกต้องหรือเปล่าเพราะคุณเพียงแค่เซ็นชื่อจ่ายตังค์มาฟังกันนะคะสมมุติวันนี้คุณทำธุรกิจเป็นเท้าแชร์เป็นลูกแชร์แล้วมีคนให้คำแนะนำคุณว่าธุรกิจเท้าแชร์เนี่ยเป็นธุรกิจที่มันอันตรายเขาก็เลยบอกคุณว่าให้คุณไปจดจะตั้งเป็นบริษัทเป็นห้างเพื่อ ทำธุรกิจแชร์ของคุณคุณก็หลงเชื่อแล้วคุณก็เลยไปจัดตั้งเป็นบริษัททําเกี่ยวกับบริษัทค้าปุ๋ยเพราะว่าการขายปุ๋ยได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีบูลค่าเพิ่มคุณก็ตกลงจ้างเขาให้ช่วยทําบัญชีให้คุณทําบริษัทค้าปุ๋ยเมื่อสัมภาระมาตรวจสอบภาษีตรงนี้นะคะ่ะอาจจะทําให้คุณนะคะต้องจา่ายค่าความไม่รู้ทางภาษีให้กับสัมภาระแพงมากเพราะในทุกๆบินค่าใช้จ่ายตา่ตางๆ ในกิจการของคุณมันไม่ได้มีอยู่จริงไหน่ะคะปุ๋ยที่คุณขายไหน่ะคะบินค่าใช้จ่ายต่างๆที่คุณเอามาปรากฏว่ามันคือบินปลอมนี่อาจจะทำให้คุณเกิดหายนะได้คะ่ะ ข้อ 2. ถ้าวันนี้อะคะ่ะกิจการของคุณนะคะรับรายได้คุณอาจจะเป็นคนค้าขายออนไลน์ในตายมาในมารเก็ตเพจต่างๆไม่ว่าจะเป็นช้อปปี Lazada แล้วปรากฏว่าข้อมูลนะคะในการรับรายได้ของคุณมันถึงเกณฑ์ถูกนําส่งให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วปัญหาตรงนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าสมมติว่าข้อมูลนะคะที่สรรพากรนามาใช้ตรวจสอบภาษีอะค่ะ มันไม่สามารถตอบเขาได้ว่าวันนี้อะค่ะรายได้ที่คุณได้อะคะ่ะมันคือรายได้จากอะไรเมื่อเขาเอารายได้ตรงนี้ค่ะมาประเมินภาษีย้อนหลังจากตอนแรกคุณอาจจะต้องเสียภาษีสัก1ล้านจาก1ล้านที่สรรพากรเรียกคุณนะคะมันอาจจะงอกเรื่องของเบี้ยรปรับเงินเพิ่มเบี้ยรปรับสมมติคุณอยู่นอกระบบภาษีคุณอาจจะเจอเบี้ยรปรับมาสองเท่านะคะจากเงิน1ล้าน มีเบี้ยปรับ2ล้านก็เป็น3ล้านละแล้วอาจจะเจอเรื่องของเงินเพิ่มอีก 1. 5เต่อเดือนซึ่งจะเดินจนกว่าจะท่วมตัวภาษีคือ1ล้านบาทขึ้นล้านของตัวภาษีอาจจะกอกทาให้คุณต้องเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรถึง4ล้านบาทมันก็อาจจะสร้างความายนะให้กับคุณได้ข้อ 3. ถ้าวันนี้เองอะค่ะตัวคุณเองธุรกิจของคุณไม่ว่าในรูปของบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตาม คุณได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มและหลายๆครั้งที่มันจะสร้างปัญหาคือเราเองอะค่ะก็ไม่มีเรื่องของภาษีซื้อคือเวลาเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มคุณสามารถนําภาษีซื้อมาหาักกบกับทางภาษีขายได้สมมุิเดือนนี้คุณมีภาษีขายสัก5 0,000แล้วคุณมีภาษีซื้อนะคะใบกํากับแบบเต็มรูปที่เป็นภาษีซื้อที่ถูกต้องอะคะ่ะ มาที่สามหมื่นคุณก็แค่เอาส่วนต่างไปจ่ายให้สัมการะสองหมื่นแต่ปรากฏว่าไอ้ตัวภาษีซื้อเนี่ยค่ะบินใบกำกับตรงนี้คุณไม่ได้มีอยู่จริงไงคุณไปซื้อบินมาใช้เพื่อใช้ภาษีซื้อกับทางกรมสัรพารแล้วคุณก็เข้าใจว่ามันสามารถทําได้นะเพราะว่าเวลาคนที่ขายบินให้คุณนะเขาบอกว่ามันไม่มีปัญหาแต่จากที่อาจารย์เจอลูกศิษย์หลายคนนะคะเวลามีปัญหา ไอคนที่แนะนําให้คุณซื้อบินนะคะเขาไม่ได้อยู่รับผิดชอบกับกิจการของคุณด้วยเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือ3สิ่งที่คุณต้องระวังถ้าไม่อยากเจอสป,ปกร์เช็คบินย้อนหลังและถ้าคุณอยากได้รับสาระฟวามรู้ดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดตามอดีตเจ้าหน้าที่สป,ปกร์ได้ที่เพจประหยัดภาษีบาทถูกวิธีบายนวลวันเช็คเอ็กเพรค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆสามารถติดตามได้ที่แอสไซน์แท็กไอทุกครั้งที่มีคลิปดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์วนวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ